ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับจากในเทปที่แล้วนะครับคุณผู้ฟังที่เราพูดถึงสมรภูมิสงครามในลาวในปี 1514 นะครับจนถึงปี 1517 เรื่องราวเกี่ยวกับอนุสาวรีย์ทหาร 333 หรือว่านักรบนิรนาม 333 นะครับคุณผู้ฟังซึ่งในครั้งนี้เองเนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของอนุสาวรีย์ด้วยแล้วก็นักรบนิรนาม 333 เนี่ยเกี่ยวกับวีรกรรมของนักรบนะครับที่ได้มีการสร้างชื่อเสียงแล้วก็ปกป้องผืนแผ่นดินไทยโดยเป็นที่เลื่องลือแล้วก็เป็นที่พูดถึงจนถึงปัจจุบันนะครับโดยในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับพันเอกศนิโรจน์ธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศตอนนี้ก็ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับพี่หนุ่มครับหลังจากครั้งที่แล้วที่เราได้ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับในส่วนของสมรภูมิสงครามในลาวและอนุสาวรีย์ทหาร 333 เนี่ยในครั้งนี้เองเนี่ยในส่วนของวีรกรรมนักรบนิรนาม 333 เนี่ยเป็นมายังไงบ้างครับพี่หนุ่มครับ
ครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูที่ตัวอนุสาวรีย์ทหาร 333 หรือว่าที่เราเรียกกันว่า อนุสาวรีย์นักรบนิรนาม 333 เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัวอนุสาวรีย์เนี่ยเป็นแท่งขึ้นไปนะครับและเป็นเหมือนกับใบมีด5แฉกนะครับเหมือนเหล็กขูดชาร์ปนะครับ
ครับ ครับ
พุ่งสูงขึ้นไปคล้ายๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแต่เตี้ยกว่า นะครับตัวปลายที่เป็นคล้ายๆปลายดาบขึ้นไปเนี่ยมันจะมี5แฉก ความสูงนะครับจากพื้น ไปจนถึงยอดเนี่ย สูงทั้งหมด 25.17 เมตรนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือ ตรงกับปีพุทธศักราช 2517 ซึ่งเป็นปีที่การรบยุติลงแล้วก็เป็นปีที่นักรบนิรนาม 333 ของเราเนี่ยถอนกำลังกลับประเทศนะครับส่วนใบมีด
อืม
5 แฉกที่เป็นแท่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ เขาหมายถึง 5 เหล่าคือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจและก็พลเรือน นะครับเป็น 5 เหล่าที่ร่วมกันรบอยู่ในสงครามในประเทศลาว
ครับ
ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์เขตหน้าก็คือในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคสงครามเย็นนะครับเป็นยุคระหว่างลัทธิคอมมิวนิสต์กับเสรีนิยมประชาธิปไตย
ครับ
ลาวเนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝ่ายณเวลานั้นนะครับตั้งแต่ปี 2503 มาเรื่อยๆจนถึง 2514 2515 เนี่ยนะครับ
ครับ
ลาวมี2ฝ่ายคือลาวฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือจากจีนคอมมิวนิสต์และก็สหภาพโซเวียตนะครับส่วนลาวฝ่ายขวาเนี่ยเป็นลาวที่เป็นฝ่ายราชอาณาจักรนะครับมีเจ้ามหาชีวิต
ครับ
ก็คือนำโดยเจ้าบุญอุ้มณจำปาสักนะครับแล้วก็มีเจ้าสุวรรณภูมานะครับอันนี้คือฝ่ายขวากับฝ่ายกลางเขาจับมือกันนะครับฝ่ายนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาผ่าน
อืม
องค์กร CIA องค์กรลับของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีไทยอะไรเนี่ยนะครับที่เข้าไปสนับสนุน
อืม
ดังนั้นสงครามในลาวเนี่ยซึ่งเป็นการชนกันนะครับระหว่างสหภาพโซเวียตจีนและก็เวียดนามเหนือกับสหรัฐอเมริกาโดยมีตัวแทนในสงครามครั้งนี้ก็คือลาวฝ่ายขวาลาวฝ่ายซ้ายแล้วก็มีไทยนะครับที่เข้าไปช่วยสนับสนุนลาวฝ่ายขวาเพราะเรากังวลกันว่าถ้าเมื่อไหร่ลาวตกเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับในยุคนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยจะแพร่เข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยใช้การยึดบรรจบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับเพราะณเวลานั้นเนี่ยเราเชื่อในทฤษฎีโดมิโนนะครับเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เวียดนามใต้แพ้เมื่อไหร่กัมพูชาเขาจะตกเป็นคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้เป็นคอมมิวนิสต์ลาวเป็นคอมมิวนิสต์และประเทศต่อไปที่จะเป็นคอมมิวนิสต์ก็คือประเทศไทยนะครับฉะนั้นเราต้องสกัดและยันเอาไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในแต่ละประเทศเนี่ยจากระบอบปกติไปสู่ระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นนะครับมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนพอยึดได้แล้วก็จบกันมันไม่ใช่นะครับถ้าดูเวียดนามใต้หลังจากเวียดนามใต้แตกปี 2518 เนี่ย คนเวียดนามใต้เนี่ยหลั่งไหลออกไปเป็นมนุษย์เรือนะครับนับแสนคนเลยนะครับ
อืม
ล่องเรือออกจากเวียดนามใต้มาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยไปขึ้นฝั่งมาเลเซียแล้วก็อพยพไปยังประเทศที่3เราเรียกสภาวะนี้ว่าภาวะบ้านแตกสาแหรกขาดนะครับ
อืม
เราจะเห็นเวียดนามใต้บ้านแตกสาแหรกขาดเราเห็นตอนที่กัมพูชาแตกโดนเขมรแดงยึดเราจะเห็นถ้าคุณเอกพลเคยดูภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Killing Field
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาเป็นล้านคน
อืม
นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงแต่ลาวก็เช่นเดียวกันตอนที่ลาวแตกนะครับ ฝ่ายซ้ายยึดฝ่ายขวาหนี
ครับ
นะครับคนลาวต้องหนีระหกระเหินไปณวันนี้ไปอยู่ที่อเมริกากลายเป็นลาวพลัดถิ่นนะครับมีคนเสียชีวิตมากมายเป็นแสนคน นี่คือการที่เรียกว่าเปลี่ยนผ่านอำนาจจากระบอบปกติไปสู่ระบอบคอมมิวนิสต์
อื
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้
ม
เราปล่อยให้มันเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยไม่ได้
ครับ
นะครับและเราก็โชคดีที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยเพราะว่าเหล่านักรบนิรนาม333เนี่ยนะครับก็คือ ใบมีด5แฉกที่ผมพูดถึงเนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจและก็พลเรือนเนี่ยข้ามฝั่งไปทำการรบในประเทศ ลาวเพื่อยับยั้งไม่ให้สงครามมันลุกล้ำเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ฉะนั้นเหล่าทหารที่ข้ามไปรบเนี่ยนะครับ เราจึงได้ยกย่องพวกท่านเหล่านี้ว่าเป็นนักรบนิรนาม333
อืมแล้วในส่วนของอนุสาวรีย์เองที่ยังอยู่ในประเทศไทยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับอนุสาวรีย์นี้นะครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับ
อืม
อนุสรณ์สถานแห่งชาติ
ครับ
แต่อยู่ฝั่งถนนพหลโยธินนะครับ
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงหัวมุมจากสนามกีฬาทูปะเตมีนะครับ
ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอนุสรณ์สถานและที่จะเลี้ยวขวาไปเซียรังสิตนะครับนั่นแหละมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม โอเคครับ
มันจะมีอยู่ตรงนั้นซึ่ง ตรงนี้เราจะเห็นเตี้ยๆเพราะว่าต้นไม้มันค่อนข้างคลุมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ถ้าไปเนี่ยนะครับสังเกตตัวอนุสาวรีย์เราจะเห็นว่าตรงระหว่างใบมีดกับฐานของอนุสาวรีย์เนี่ยมันมีคอคอดอยู่นะครับคอคอดที่เว้าเข้ามาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นบันได3ขั้นเล็กๆเป็นบักๆนะฮะ3ขั้น
ครับ
3ขั้นนี่หมายถึงการส่งกำลังเข้าไป3ช่วง นะครับ
อืม
ช่วงที่1ก็คือช่วงที่ส่งเข้าไปเป็นกองกำลังขนาดเล็กนะครับตั้งแต่ปี 2503 2504 มาเรื่อยๆส่งเป็นชุดตำรวจพลร่มพารู นะครับตำรวจพลร่มจากค่ายนเรศวรหัวหินนี่แหละเข้าไปฝึกนะครับทหารลาวฝ่ายขวาให้สู้กับทหารฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับ
ครับ
ไปฝึกทหารม้งของนายพลวังเปา
ครับ
ครับอันนี้เราส่งเข้าไปเป็นชุดเล็กๆแล้วก็มีทหารปืนใหญ่ไปเป็น1กองร้อย2กองร้อยนะครับกองร้อย SS นะครับซาชาย SS 1 SS 2แล้วก็มาเป็น SR คือ Sunrise นะครับ
ครับ
SR 1ถึง SR 8อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษที่เลยเรียกว่า SGU Special Guerrilla Unit เป็นชุดรบพิเศษส่งไป7คน8คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปเป็นชุดเฝ้าถนนสายโฮจิมินห์ชุดเฝ้าถนนเนี่ยผมได้ไปสัมภาษณ์ท่านพลเรือโทเชษฐ์โกมลทิตินะครับอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นการสัมภาษณ์ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับก่อนที่ท่านจะถึงแก่กรรม เพียงแค่เดือนกว่าๆเอง
ครับ
นะครับพลเรือโทเชษฐ์ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเรือตรีเชษฐ์ซึ่งสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือแล้วก็สมัครไปรบลาวในฐานะเป็นชุดเฝ้าถนนนะครับเป็นชุดเฝ้าถนนท่านบอกว่าต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลงไปในพื้นที่ป่าเขาชุดเฝ้าถนนมีหน้าที่คือเกาะและซุ่มอยู่ริมถนนเป็นถนนสายเล็กๆนะครับที่เรียกว่าถนนสายโฮจิมินห์
ครับ
ยาวหลายร้อยกิโลเลยครับเลี้อยไปเลี้อยมาเป็นเส้นทางลำเลียงพลของพวกคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือชุดเฝ้าถนนเนี่ยจะไม่มีการรบนะครับจะฝังตัวอยู่ริมถนนดำรงชีพเหมือนกับเป็นตัวตุ่นนะครับหลบอยู่ในรูและพอเห็นขบวนลำเลียงมาเนี่ยชุดนี้เขาก็จะทำการวิทยุนะครับวิทยุแจ้งพิกัด กลับมาที่หน่วย ในหน่วยปกติซึ่งอยู่ที่เวียงจันทร์อยู่ที่หลวงพระบางเนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะแจ้งว่าตอนนี้มองเห็นรถขนอาวุธของเวียดนามเหนือมา60คันกำลังแล่นมาทางนี้ทิศทางนี้นี้นี้ แล้วหน่วยเหนือเนี่ยนะครับเขาก็จะสั่งเครื่องบินจากอุดรธานีจากนครพนมจากอุบลจากอู่ตะเภา ไปทิ้งระเบิดใส่ขบวนลำเลียงเหล่านั้นนะฮะนี่แหละนี่ก็คือชุดเฝ้าถนน
ครับ
แต่ พลเรือโทเชษฐ์เนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าแจ้งได้ไม่นานหรอกนะครับพอแจ้งไปสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเวียดนามเหนือจะรู้ละว่าเอ๊ะทำไมเครื่องบินมันมาถล่มอยู่แถวนี้แสดงว่ามันต้องมีชุดเฝ้าถนน ของไทยหรือของลาวฝ่ายขวาเนี่ยอยู่แถวนั้นเขาจะปูพรมเลยครับเขาจะเอากำลังพลมาเป็นกองพันเลยนะครับเดินค้นพื้นที่เนี่ยเพื่อที่จะหา7คน8คนของเราเนี่ยที่ซุ่มซ่อนตัวคอยชี้เป้าให้กับเครื่องบินนะครับฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็ต้องหนี พอแจ้งพิกัดไปได้สักครั้งหรือสองครั้งเนี่ยจะต้องถอยต้องเปลี่ยนที่หมายเปลี่ยนที่ตั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกไล่ตีตลอดเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ เราเข้าไปอยู่ใจกลาง ไปอยู่กลางกล่องหัวใจของเขาไงฮะเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันคือเขาเนี่ยเดินทางทุกวันอยู่แล้วแล้วก็มีหน่วยของเขาเนี่ยตั้งฐานคอยคุ้มกันเส้นทางโฮจิมินห์อยู่แล้ว
อืม ครับ
เหมือนกับเราเนี่ยแทรกเข้าไป อยู่ในพื้นที่ของเขาเลยนะครับแล้ว
ครับ
หน่วยที่เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะประสบกับความสูญเสียนะครับอย่างเช่นท่านพลเรือโทเชษเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าถูกตีนะครับต้องถอยร่นกลับมา หน่วยตำรวจพลร่มพารูที่เข้าไปเป็นชุดเฝ้าถนนนี่เหมือนกันนะครับเข้าไปได้ไม่นานก็จะถูกเวียดนามเหนือเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าถิ่นอยู่ในพื้นที่เนี่ยคอยโจมตีเพราะพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นป่าเขา มันจะรกทึบเต็มไปด้วยลำธารเต็มไปด้วยทากนะครับต้องปีนเขาขึ้นเขา อันนี้คือหน่วย SDU ที่เราส่งเข้าไปนะครับบักที่2นะครับบักแรกนี่คือการส่งเข้าไป
ครับ
เป็นกองกำลังชุดเล็กนะครับ ส่วนที่2คือการส่งกำลังเข้าไปเริ่มใหญ่ขึ้นละนะครับ
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นการส่งเข้าไปในลักษณะของกองพันทหารราบ เราส่งทหารประจำการเข้าไปจากกรมผสมที่13ซึ่งอยู่จังหวัดอุดรธานี นะครับแล้วก็เข้าไปปฏิบัติภารกิจอยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับเช่นกองพัน BI 13 BI 14 BI 15ซึ่งผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตรองแม่ทัพกองทัพภาคที่2ตอนที่ท่านเข้าไปนั้นท่านยังเป็นร้อยตรีอยู่เลยครับ
อืม
เพิ่งจบใหม่ๆเลยข้ามฝั่งไปอยู่ในกองพัน BI 15นะครับแล้วก็ไปประจำการอยู่ที่ฐานที่บ้านนาซึ่งอยู่เชิงทุ่งไหหิน นะครับแต่ว่า
อืม
ต้องเรียนให้ทราบว่า BI 13 BI 14 BI 15เนี่ยเป็นทหารประจำการทหารหลักนะครับซึ่งรบมาอย่างโชคโชนนะอย่างท่านพลตรีประจักษ์เนี่ยท่านก็ไปรบเวียดนามมาด้วยฉะนั้นเมื่อไปตั้งฐานอยู่ที่นั่นเนี่ยเมื่อถูกทหารเวียดนามเหนือเข้าตีเนี่ยเวียดนามเหนือจึงประสบกับความสูญเสียอย่างหนักนะครับเพราะว่ามาเจอทหารหลักทหารมืออาชีพของไทยไงครับ ท่านเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่เวียดนามเหนือรุกเข้ามาในฐานของท่านเนี่ยสู้กันชนิดได้ว่ากำปั้นต่อกำปั้นเลยนะครับ
ครับ
คือเขาเข้ามาตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นหน่วย sapper นำเข้ามาก่อนและหลังจากนั้นทหารชุดใหญ่จึงรุกเข้ามานะครับ sapper ที่ทำหน้าที่ในการเคลียร์ระเบิด เคลียร์ลวดหนามที่ล้อมรอบฐานของฝ่ายเราก่อนนะครับและจากนั้นทะลุเข้ามาอยู่กลางกองพัน BI 15 อยู่บนฐานเลยนะครับ
ครับ
ท่านพลตรีประจักษ์เนี่ย ท่านใช้ระเบิดนะครับท่านบอกว่า รบในลาวเนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยใช้ปืนเพราะถ้ายิงสวนออกไปยิงออกไปหนึ่งนัดเนี่ยเขาจะสวนด้วย RPG มาเลยนะฮะ
โอ
ฉะนั้น
้
เขาจึงใช้ระเบิดนะระเบิดมือเราเนี่ยเสียบบนไม้ครับแขวนไว้บนไม้วางเหมือนกับรั้วเลยครับ คือหยิบขว้างหยิบขว้างหยิบขว้างนะ
ครับ
เพราะระเบิดเนี่ยเวลาขว้างออกไปเนี่ยข้าศึกจะไม่รู้ว่าขว้างมาจากตรงไหน นะฮะฉะนั้น ระเบิดที่นี่ลาวเขาเรียกว่าบักแตกบักแตกนะฮะระเบิดมือเนี่ย เขาจะวางเรียงเลยนะครับเป็นร้อยลูกเลยนะครับเรียงตามแนวบังเกอร์ของเราเนี่ย
อืม
นะครับพอเห็นข้าศึกเข้ามาปั๊บก็หยิบขว้างหยิบขว้างหยิบขว้างเหมือนแจกไพ่นะครับ ข้าศึกก็จะตกใจมากว่าไม่รู้ว่าเราขว้างมาจากไหนแตกต่างจากใช้ปืนถ้าปืนยิงสวนเนี่ยยิงไปเนี่ยเขาจะเห็นประกายไฟจากปากกระบอกปืนมาเขาจะยิงสวนทันทีด้วย RPG
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย BI 15 ของท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลเนี่ยจึงสามารถยืนหยัดต่อสู้กับทหารเวียดนามเหนือได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเพราะเป็นทหารมืออาชีพแล้วเวียดนามเหนือเนี่ยสูญเสียอย่างหนักนะครับอันนี้คือขั้นที่2นะครับบักที่2บักที่3นะครับซึ่งอยู่ตรงกลางเรื่องของอนุสาวรีย์เนี่ย คือกองกำลังในห้วงที่3กองกำลังในห้วงที่3เนี่ยเราเรียกว่ากองพันทหารเสือพราน
อื
ครับถึงตอนนั้นเนี่ยการรบเนี่ยมันขยายตัวมากขึ้นแล้วนะครับสถานการณ์มันเข้าสู่จุดวิกฤต
ม
ลาวเนี่ยได้ร้องขอให้ไทยส่งกำลังทหารไป3กองพันอย่างท่านพลตรีประจักษ์เนี่ยก็ไม่พอ ก็เลยต้องมาขอเป็นอาหารอาสาสมัคร
ครับ
ที่เรียกว่าทหารอาสาสมัครเสือพรานเข้าไปช่วยนะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย30กองพันนะครับกองพันหนึ่งเนี่ยตกประมาณ550นาย
ครับ
นะครับส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัคร มีประมาณ 10% เป็นเจ้าหน้าที่โครงนะครับประมาณ55นายเจ้าหน้าที่โครงก็หมายถึงตัวผู้บังคับกองพันรองผู้บังคับกองพันผอ.1นะครับนายทหารฝ่ายกำลังพลการข่าวยุทธการต่างๆเนี่ยจะเป็นนายทหารหลัก นะครับผู้บังคับหมู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นนายทหารหลักที่จบมาจากโรงเรียนนายสิบอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ ครับ
55คนเนี่ยจะเป็นทหารประจำการแต่ทหารเหล่านี้ต้องลาออกจากราชการนะครับเพราะว่าสงครามในลาวนั้นเป็นสงครามลับไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องลาออกจากราชการแล้วก็ ข้ามฝั่งไปรบนะครับแต่ละกองพันเนี่ยจะมีทหารหลักอยู่ประมาณ55นายนะครับที่เหลือก็จะเป็นทหารอาสาสมัครทหารพราน ครับเราส่งเข้าไปเยอะมาก แล้วก็ประสบกับความสูญเสียอย่างหนักเพราะว่าในขณะที่เราเข้าไปเนี่ยเราไปเป็นในลักษณะของกองพันซึ่งค่อนข้างจะโดดเดี่ยว นะครับเราไม่มีรถถัง นะครับในขณะที่เวียดนามเหนือเนี่ยเขาเข้ามาในลักษณะของการรบเต็มรูปแบบ เขามีทั้งรถถัง มีรถสายพานเขามีทั้งปืนใหญ่ในขณะที่เรามีปืนใหญ่แต่น้อยเหลือเกินนะครับเรามีหน่วยทหารปืนใหญ่อยู่แค่2กองพันหรือ3กองพันเนี่ยนะครับคือ BA 634 635 636เท่านั้นเองดังนั้นการรบของเราเนี่ยจึงเป็นการรบที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว
ครับ
อาศัยการทิ้งระเบิดและการโจมตีทางอากาศ จากกองทัพอากาศสหรัฐกับกองทัพราชอาณาจักรลาวที่จะมาทิ้งระเบิดให้เรา แต่ถ้าเกิดช่วงไหนเนี่ย ที่ฟ้าปิด ที่บนเราเนี่ยจะอยู่บนยอดเขานะฮะยึดที่มั่นอยู่บนยอดเขาสูงสูง เวลาที่ฟ้าปิดมันหมายความว่าเวลาเรามองเวลาเราไปเที่ยวเขาค้ออย่างเงี้ยครับคุณเอกพล เรามองขึ้นไปเราจะเห็นว่า เมฆมันบังยอดเขาเห็นไหมฮะ
ครับ
เรามองไม่เห็นยอดเขา เวลาเราอยู่บนยอดเขาตรงนั้นก็เหมือนกันมองห่างกันไปประมาณสัก 2-3 เมตรนั่นแหละมองไม่เห็นหน้ากันละเพราะหมอกมันคลุมนะฮะลาวเนี่ย มันเป็นประเทศที่อยู่ในพื้นที่สูงนะครับมีเขาสูงชันเยอะแยะไปหมด บนเขาเนี่ยเวลาเครื่องบินจะไปทิ้งระเบิดไปช่วยสนับสนุนเนี่ยถ้าหมอกปิดอย่างเงี้ยที่เราเรียกว่าอากาศปิดเนี่ยสนับสนุนไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นเป้าหมายทิ้งไปก็ผิดเดี๋ยวจะไปโดนพวกเดียวกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าอากาศปิดเราจะไม่ได้รับการสนับสนุนทางอากาศเลย หน่วยทหารราบของเราที่อยู่บนยอดเขาต่างๆจึงต้องต่อสู้ตามลำพัง ในขณะที่เวียดนามเหนือเนี่ยใช้ปืนใหญ่ใช้รถถังเข้ามาโจมตีเรานะครับอากาศปิดหรือไม่ปิดเขาไม่สนหรอกเพราะว่าเขาเป็นทหารพื้นดินนะครับเขาสามารถขึ้นมาโจมตีเราได้
ครับ
ฉะนั้น ฐานต่างๆของเราเนี่ยจึงถูกตีแตก อยู่เสมอนะครับ แล้วเราก็จะรุกเข้ากลับคืนนะครับลุกเข้าไปยึดคืนเขายึดเราได้เดี๋ยวเรายึดคืนเสร็จเดี๋ยวเขามาลุกมายึดกลับไปกลับมาแบบนี้ครับทำให้สงครามในลาวเนี่ยมีกำลังพลที่สูญเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงจากสถิติที่ผมไปจดมาไปค้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
คาดว่านะครับทหารไทยที่เสียชีวิตในสงครามลาว ในเฉพาะนะฮะเฉพาะ30กองพันในห่วงที่3เนี่ยมีประมาณ 2,000 กว่านาย นะครับถูกจับเป็นเชลยประมาณ600กว่านาย สูญหายอีกไม่นับนะครับ คือเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นสงครามลับบางคนข้ามไปรบฝั่งนู้นเนี่ยก็ไม่มีชื่ออยู่ในสารบบ นะครับทุกอย่างมันเป็นความลับไปหมด ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถยืนยันตัวเลขที่ชัดเจนได้แต่ณ เวลานี้เนี่ยที่มีตัวเลขที่ชัดเจนรายชื่อที่ชัดเจนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่านาย นะครับที่เสียชีวิตนะครับ
ครับ
ถูกจับเป็นเชลยอีก600กว่านาย นี่ก็คือเรื่องราวของอนุสาวรีย์นักรบนิรนามที่เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักรบเหล่านี้นะครับซึ่งถ้ารวมกำลังรบแล้วเนี่ยนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่านาย
โอ้โฮ
ที่ส่งข้ามไปครับผมครับ
อืมแล้วในส่วนของวีรกรรมอื่นๆที่คุณพี่หนุ่มเนี่ยอยากจะฝากถึงให้กับคุณผู้ฟังได้รำลึกถึงว่าถ้าสมมุติอยากจะติดตามเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่หนุ่มครับ
ครับเรื่องราวการสัมภาษณ์นักรบนิรนาม333เนี่ยนะครับผมสัมภาษณ์หลายท่านนะครับน่าจะประมาณ30กว่าท่านละ
อืม
เรานำลงใน YouTube ช่องสันนิโรจน์นะครับพิมพ์ SANIROJ นะครับอยู่ในช่องสันนิโรจน์เนี่ยนะครับใน
ครับ
YouTube นะ ส่วนในเพจเนี่ยก็พิมพ์คำว่าครูหนุ่มแล้วก็สันนิโรจน์สศลานอนหนูสระอิสระโอเราเรือจอจานนอนหนูสรันนะครับ
อืม ครับ
ท่านจะเห็นเรื่องราวของนักรบนิรนามที่ผมเดินทางบางท่านอยู่เชียงใหม่ บางท่านอยู่จันทบุรีบางท่านอยู่ขอนแก่น บางท่านอยู่โคราชเนี่ยครับเราก็จะดั้นด้นไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะเก็บประวัติศาสตร์เหล่านี้เอาไว้เพราะนักรบเหล่านี้อายุประมาณ80กันทั้งนั้นแล้วนะครับ
โห
คุณเอกพลเนี่ย
อืม
อีกประมาณ10ปีเนี่ยเราจะไม่สามารถจะสัมภาษณ์ทุกท่านเหล่านี้ได้ละเพราะว่าประวัติศาสตร์ก็จะเริ่มจางหายไป
อืม ครับ
และก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์บอกเล่าแต่ถ้าเกิดเราสัมภาษณ์บุคคลเหล่านี้ได้เนี่ยมันคือประวัติศาสตร์ที่มาจากหลักฐานชั้นที่1 นะฮะจากตัวท่านเองเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันจะถูกบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศสืบไปตราบนานเท่านานครับผมครับ
อืมซึ่งเป็นอีกเรื่องราวที่ดีนะครับและความภาคภูมิใจของประเทศไทยแล้วก็สู่คนรุ่นหลังนะครับว่าผืนแผ่นดินไทยนะครับอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยเราได้มีถูกปกป้องด้วยวีรบุรุษไทยหลากหลายท่านเลยทีเดียวรวมไปถึงนักรบนิรนาม333อีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยก็สามารถนำไปบอกเล่าเรื่องราวหรือว่านำไปเล่าให้กับบุตรหลานหรือว่าลูกของท่านฟังได้อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพันเอกศนิโรจน์ธรรมยศนะครับที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของประวัติศาสตร์ชาติไทยผืนแผ่นดินไทยและความภาคภูมิใจของคนไทยในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับสามารถติดตามที่ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ทั้งในด้านการขับขี่ยานพาหนะส่วนบุคคลและการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนประเภทต่างๆ โดยขอให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการเดินทาง ภายใต้แนวทางชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ซึ่งกองทัพไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้มีการจัดตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2565 ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน